สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ของยายนาลีผู้น่าฮักของยายนาลี สวัสดีเจ้าค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ผู้น่าฮักของยายนาลี ยายนาลีมารีวิว ไปดอร่าเขาก็จะกลับมาพี่น้องไปตะบ่าย3 โมงฮอดบ้าน5 โมงแลงไปกับน้องปอ พากันไปซื้อบักฮุงมาตำกินพี่น้องให้มันส่วงจากไข้หวัดดู เป็นหวัดกันเสียงเหิดๆแล้ว ข่อยบ่ได้เป็นโควิดเป็นไข้หวัดซื่อๆพี่น้องได้บักฮุงมาสองหน่วย เบิ่งหลานข่อย อื้ออื้ออื้ออ้าอยู่ ได้บักไอ้หัวไชเท้าหัวหนึ่ง
แต่ไม่เอาสตรอเบอรี่ให้หนูกินไหมลูก
หัวไชเท้าพี่น้อง หัวไชเท้าแล้วก็กุ้งแห้ง ถุงหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ
เออหายากนะมันปกติมันจะมีแต่ตัวใหญ่ๆนะ
กุ้งแห้งมันหายากพี่น้องหัวก็สิเห็นนี่แหละมื้อนี้ข่อยหัวก็สิเห็น แคบหมู ห่อหนึ่งสตรอเบอรี่ลังหนึ่ง กล่องหนึ่งลังหนึ่ง5 ยูโรเลยพี่น้องสตรอเบอรี่เนี่ย
Oh, Sean, what did you do?
ถูกถูก อยู่เทสโก้ก็แพงก็เบิ่งบักฮุง บักฮุงอันนี้ซื้ออยู่ร้านปูแลนเนาะพี่น้อง หน่วยละ2 ยูโร หน่วยใหญ่ๆนั่นน่ะข้อยซื้ออยู่ร้านแขก ซื้ออยู่ร้านแขก6 ยูโรพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยบักม่วงหน่วยละ40กว่าเซนต์ ลูกพลับสามหน่วย แล้วก็ผักแป้นบ้านเฮาน่ะ แม่
That's not how you eat it.
ผักแป้นถ้าภาษาไทยนี่ไอ้ผักภาษาไทยเขาเพิ่นเอิ้นผักอีหยังบ่ อีหยังเนี่ย เกินช่าย
กุยช่าย
เออกุ้ยช่ายแต่ว่าบ้านข่อยภาคอีสานเพิ่นเอิ้นผักแป้นเด้อ
กุยช่าย
ผักแป้นเด้อเจ้าค่ะ เอามากินกับตำบักหุ่งพี่น้องมื้ออื่นสิตำบักหุ่งมีบักกอกแล้ว ยายนาลีได้บักกอกมาเออ
เออมีประกอบ
แล้วก็มีไอ้ซาลาเปาไส้
หมูแดง
หมูแดงบ้านเฮานี่จ้ะแพ็คหนึ่ง อันนี้ อันนั้นพี่น้อง
ขนมจีบ
ขนมจีบ ขนมจีบซื้อมาจากร้านจีนอันนี้ซาลาเปาอหย่างดอกน้องปอเพิ่นเอาข่อยก็บ่รู้ เพิ่นมักกินยายนาลีบ่มักกินส่วงไข่แล้วก็สิได้กินมื้ออื่นสิตำบักหุ่งเผ็ดๆตำบักหุ่งตำทะเลให้เบิ่งพี่น้องตำถาดบักหน่อไม้ข่อยก็มีข่อยสิตำถาดมื้ออื่น
อืม
ปลาหมึก อาหารทะเลไอ้ซีฟู้ดข่อยไปเอาอยู่เทสโก้ดอก <laughs> ข่อยมีกุ้งอยู่ สิตำอย่างนึงก็สิตำลาวนี่ล่ะบ่มักกินตำถาดกินตำลาวเลย ตำลาวมันเปลืองเอ้ยตำถาดมันเปลือง <laughs> ต้องตำลาวนี่ล่ะ นี่ล่ะพี่น้องยายนาลีก็เลยมารีวิว ให้เบิ่งเนาะจ้ะว่า ไปดอด้าได้อีหยังกันได้ซ้ำนี่เออนี่ได้กล้วยหวีหนึงจ้ะกล้วย เอ้าแม่กับลูก ได้กล้วยมาหวีหนึ่งเนาะเจ้าค่ะ สิมาไหว้ปู่จ้ากล้วยงามเนาะพี่น้องร้านปูแลนงามงามมึงเนาะ โอ้กล้วยคืองามคักงามแน่
No papa. No papa.
ยายนาลีสมาไหว้ปู่มื้ออื่นเนาะจ้ะ มื้ออื่นสุดตื่นแล้วเช้ามาไหว้พระ มันไหว้พระกล้วยงาม นี่แหละพี่น้อง ยายนาลี ยายลีก็เลยมารีวิวให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อ เสียงเหือดๆเป็นหวัดเด้อพี่น้อง อากาศมันเดี๋ยวกับแดดเดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวกับฝนเดี๋ยวก็อีหยังเนาะจ้ะเนาะ
You like it? Strawberries. It's very sweet, isn't it?